ผิวแห้งทำไมต้องทาครีมกันแดด วันนี้ลูกปัดมีคำตอบค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับผิวแห้งนะคะ ยิ่งต้องทาครีมกันแดด เนื่องจากว่าผิวแห้งเนี่ยเสี่ยงอยู่แล้วในการเกิด เจ้าตัวฝ้ากระจุดด่างดำและริ้วรอยมาก่อนเพื่อนอยู่แล้วนะคะ และอีกอันนึงก็คือแดดเนี่ยนะคะ มันจะทำให้น้ำที่อยู่ใต้ผิวของเราเนี่ยระเหยออกไปได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ คุณลองสังเกตเห็นไหมคะ คุณเอาผ้าที่เปียกแล้วไปตากแดดเป็นไงคะ น้ำก็ระเหยออกไปใช่ไหมคะ ผ้าก็ยังแห้งเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยผิวแห้งแล้วเนี่ยนะคะ คนที่เป็นผิวแห้งเนี่ยก็ยิ่งมีความเสี่ยงว่าโดนแดดมากๆ น้ำใต้ผิวก็จะระเหยออกไปนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณเป็นคนผิวแห้งอย่าลืมหากันแดดมาใช้ ลูกปัดแนะนำเป็นเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นอาร์แกนซันสกรีนของลูกปัดเองนะคะ หาครีมกันแดดที่ทั้งเติมความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็มี เอส พี เอฟ ที่เพียงพอนะคะ ถ้าเป็น เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกได้เลยก็จะยิ่งดีนะคะ